บางเวลา ที่พี่ดูว่างเว้น หมดจากการเอาใจ นี่แหละครับ หลังจากว่างในการแข่งกีฬา เฮาก็ต้องมาสานรอยต่อจากเส้นเอ็นจักหน่อย ยาล้วนๆ ครับ บ่มีแอลกอฮอล์ครับ เอาอ้าย จัด ไอ้อาจารย์ใหญ่เพิ่นกินก่อนครับ เยี่ยม ครับผม ผสมแรงครับ โดไม่รู้ล้ม เมบ่ฮู้ตื่น
ตายแล้ว ตายเลย
พ่อน้อง